สวัสดีค่ะ เซลล์กิ่งนะคะ จาก K Space Solution พามาสัมภาษณ์คุณพรทิพย์นะคะ ที่ได้ใช้บริการงานติดตั้งประตูหน้าต่างอลูมิเนียมของทางบริษัทเรานะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
หลังจากที่ใช้บริการประตูหน้าต่างของบริษัทเราแล้ว คุณพรทิพย์มีความรู้สึกยังไงบ้างคะ
อืม ประทับใจดีนะคะ ทีมติดตั้งเขาก็เป็นมืออาชีพทำงานได้รวดเร็วแล้วก็เรียบร้อย ขั้นตอนงานเสร็จจะมีแผนก inspection มาตรวจสอบงาน แล้วก็ดูความเรียบร้อยให้เราอีกทีหนึ่งโดยที่เราไม่ต้องไปตรวจสอบอะไรเลย
อืม
แต่เราก็เห็นเขาตรวจสอบนู่นนู่นนี่นั่น เราก็เออรู้สึกโอเคประทับใจค่ะ
ทำไมถึงตัดสินใจที่จะเลือกใช้บริการของเราคะ
ก็จากคุณสามีด้วยค่ะ เขาเช็คดูโดยเฉพาะแบรนด์ แล้วก็ตามไปดูที่รีวิว แล้วก็ค่อยเปรียบเทียบแบรนด์อื่น มาจบที่แบรนด์นี้ เราก็มีความรู้สึกว่าเออดีกว่า
โดยบ้านของคุณพรทิพย์นะคะ ติดตั้งประตูหน้าต่างของเราทั้งหลังนะคะ ไม่ว่าจะเป็นประตูเจสตามือจับดิจิตอลล็อกรุ่น เอ ที เอส รุ่น B Plus บานเฟียม แล้วก็สกายไลท์ค่ะ ลูกค้าได้เลือกใช้กระจก insulate นะคะ หลังจากที่ติดตั้งประตูหน้าต่างของเราไปแล้ว ไม่ทราบว่าพบปัญหาในเรื่องของน้ำรั่วซึมบ้างไหมคะ
ไม่นะคะ เพราะจากพายุฝนหลงฤดูมาก็ไม่มีอะไรนะคะ แล้วรู้สึกว่าต้นไม้อะไรอย่างนี้แบบว่าสั่นคลอนแต่ข้างในเรารู้สึกแบบชิลมากดีค่ะ
ซึ่งบริษัท K Space Solution ของเรานะคะ ใส่ใจรายละเอียดทุกการติดตั้งค่ะ ทำให้ลูกค้าหมดความกังวลในเรื่องของน้ำรั่วซึมได้เลยค่ะ คุณพรทิพย์เห็นบริษัทของเราผ่านช่องทางไหนคะ
ตอนแรกที่ search เข้าไปในโทสเต็มก่อน แล้วก็เลื่อนไปก็เห็น K-Space ในนั้นด้วย อีกอย่างก็พี่ไปบุญถาวรหัวหินอยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วก็มี shop ของเขาอยู่ในนั้นเข้าไปคุย แล้วก็สอบถามเขาก็ให้ข้อมูลมา ซึ่งค่อนข้างเคลียร์กระจ่าง ก็เลยเริ่มจากตรงนั้นเลยค่ะ
ขอบคุณคุณพรทิพย์มากนะคะ ที่ไว้วางใจใช้บริการบริษัท K Space Solution ของเรานะคะ ไว้มีโอกาสหน้าได้ใช้บริการของเราอีกนะคะ
จะแนะนำเพื่อนด้วยค่ะ มีเพื่อนมาถามแล้วก็แนะนำไปแล้วนะคะ
ยินดีมากๆเลยค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ